เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
ก่อนสิคัดเลือกก่อนสิธนาคารธกสเปิ่นมานะเจ้าหลายคนเปิ่นก็บอกว่ายังบ่ไปเลือกเพราะกลุ่มบ้านสันปะม่วง กลุ่มบ้านสาง นะเจ้า
ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเราให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่าให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอเมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมันเลยตามตรง
มันคงมีวันปอเนาะ บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นมีหลังคาอย่างฮื้อแล้วเจ้ายังขาดอยู่ ขาดส่วนไหน ฝนตกยุ่มได้เจ้าฝนมันสาดกลุ่มก็ต้องปิกบ้าน ถ้าแดดออกฮ้อนกับผู้ยาใด บางตอนนี้เขาสานถือใส่เนาะเขาก็อยากอยู่อยากได้เพดาน คือกลุ่มมันอยู่ไปได้มันฮ้อนเจ้า ถ้าหน้าหนาว
ไม่ตกค่ะ ทำให้แห้งตาม เสร็จแล้วเราก็ไปทำกระเป๋าที่เราไปตาก วิดีโอ พอลงเงาแล้วเนี่ย โอ เอาเสียงนะ หมดอายุของมันก็ประมาณ 5 นาที ที่คุณใช้ แล้วเก็บเวลาเบื่อมันเก็บตาก ถ้าเก็บ เอาแขวนไว้ธรรมดาขึ้นแน่นอน มันโดนความชื้น
ทำให้ฉันหลง บอก เลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ที่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง